ยา
เอายาเหรอครับ
ใช่ค่ะ จะช่วยให้เจ็บน้อยลง จะบอกไม่เจ็บก็จะโกหกกันเกินไป
อืม
มันจะเจ็บน้อยลงนะคะ ข้างนี้นะคะ เคืองไหมคะ
มีครับมี
ตรงนี้
มีแห้งอยู่ข้างใน
ตรงนี้นะคะ
ครับไปสาแล้ว
ข้างนี้เจ็บตรงนี้ไหม เจ็บไหมคะ
ไม่ครับขึ้นมาอีก
อันนี้เจ็บไหมคะ
เริ่มแล้ว
อันนี้เจ็บไหมคะ
นั่นแหละครับ
อันนี้เจ็บไหมคะ
ครับ
ถึงนี้ไหมคะ
ไม่ นิดนึงครับ
โอเค
แห้งอยู่ข้างบน
หนูให้เลือกค่ะ ตัดข้างไหนก่อนคะ
เอาเอาเอาไอ้ทางซ้ายก่อนนะครับที่มันเจ็บสุดนี่แหละ
ซ้ายพี่หรือซ้ายหนูคะ
นี่ครับซ้ายผม
<laughs> อันนี้นะคะ
ใช่ครับเอาข้างนั้นก่อนเลยครับ มันแห้งอยู่
มันเป็นแผลมาด้วยมันก็เลยจะเจ็บหน่อยนึงนะคะ
โอ้ทำใจแล้ว
ถ้าเจ็บแล้วบอกนะคะ
โอ้จะไปเจ็บเจ็บแล้วเมื่อกี้
ไหวไหมคะ
ไม่เป็นไรครับจัดเลยเฮ้ยโอ้โอ้
ตัดเสร็จแล้วค่ะ
หืม
<laughs> ตัดเสร็จแล้ว แต่เหลือเฉือนเข้าไปหน่อย
โอ้ครับโอ้
ไหวไหมคะ
ไหวครับไหว
มาครึ่งทางแล้วค่ะ
ครับ เสร็จแล้วอ๋อรู้สึกได้เลยอือหืออ๋อ
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่
อืมโอ้
เก่งมากค่ะ
เดี๋ยวงับครับ
พร้อมไหมคะ
เอาเลยครับเอาเลยอืมอือหืออือหืออือหือเอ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 อหยุดก่อนครับหยุดก่อนเลย
ออกแล้ว
อ่า
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วครับ
โอ้โอ้โหใหญ่จัง
เล็กกว่าเมื่อเช้าเยอะค่ะ
โอ้
เสร็จแล้วค่ะ